นะครับน้ำในอ่างไม่ค่อยไหลนะครับ จากการอุดตันของสิ่งสกปรกหรือเศษอาหารนะครับ ให้เราทำการเอาปั๊มยางนะครับ วางเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นอ่างที่มีน้ำล้นนะครับ หาอะไรอุดไว้หน่อยครับกันลม เพราะเดี๋ยวเราจะใช้แรงดัน หลายรอบครับ เรามาลองดูนะครับ อาการน้ำ ที่เมื่อกี้ไม่ค่อยไหลหายแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไหลคล่องเลย ไหลคล่องละเห็นไหมครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ลองไปใช้ดู